สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการถอนเงิน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ซิม เค โฟร์ ดอท คอม สแลช ยูสเซอร์ ชื่อผู้ใช้ให้ใส่เลขบัตรประชาชน รหัสผ่านให้ใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกด Sign in ขั้นตอนต่อมาให้สังเกตที่หน้าจอด้านบนมุมขวา กดสัญลักษณ์ขีดสามขีด จากนั้นจะพบหมายเลข dealer ของคุณ ให้กดเข้าไปตรงหมายเลขเลย หลังจากนั้นนะครับ จะพบกระเป๋าซิมปันสุข ให้กดถอนเงิน จะพบหน้าจำนวนเงินที่ต้องการถอน ให้เราเลื่อนลงด้านล่าง จากนั้นยอดเงินที่ต้องการถอน ให้เราใส่ยอดเงินที่ต้องการถอน แล้วกดถัดไป หน้าต่อมาจะเป็นตรวจสอบข้อมูลการถอนเงิน ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือเปล่า จากนั้นเลื่อนลงด้านล่าง จะพบเมนูขอรหัส โอ ที พี ใหม่ ให้ทำการกดระบบจะดำเนินการส่งรหัส โอ ที พี มายังข้อความนะครับ หลังจากที่ได้รับรหัส โอ ที พี แล้ว ใส่รหัส โอ ที พี แล้วกดถัดไป หน้าต่อมาจะเป็นประวัติการถอนเงิน ให้เราเลื่อนลงด้านล่าง จะพบประวัติการถอนเงินล่าสุด จากนั้นกดเข้าไปดูรายละเอียด ให้ดูตรงสถานะการถอนว่าสำเร็จแล้วหรือยัง อย่างตัวอย่างแจ้งว่าสำเร็จแล้ว ให้เราเข้าไปเช็คที่แอปธนาคารของเราอีกทีนึง ว่ามียอดเงินเข้าเรียบร้อยแล้วหรือยัง ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอนเงินแล้ว สวัสดีครับ